ระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้ารางเบาสายแรกของกรุงอัสตานา เมืองหลวงของคาซัคสถาน กำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของการก่อสร้าง เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่า ระบบรถไฟฟ้ารางเบานี้จะช่วยเชื่อมต่อการเดินทางภายในเมืองที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ แม้อัสตานาจะมีประชากรประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนคน ไม่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ตามเกณฑ์ของหลายประเทศ
我们
แต่ด้วยการเติบโตของเมืองทำให้ต้องการระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ โดย LRT สายใหม่นี้มีระยะทางกว่า ยี่สิบสอง กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่หลักของเมือง รถไฟสายนี้พัฒนาโดยบริษัท CRRC Tangshan ประเทศจีน สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รางที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อรองรับสภาพอากาศที่หนาวจัด ซึ่งอุณหภูมิในฤดูหนาวของอัสตานาสามารถลดต่ำได้ถึง ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส ผู้จัดการทั่วไปของ China Railway Asia Europe Construction Investment กล่าวว่า
呃，建设者和我们的工程师团队围绕到这个高寒地区，
ทีมวิศวกรและผู้ก่อสร้างชาวจีน
呃，做了大量的
ได้พัฒนานวัตกรรมที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับพื้นที่หนาวเย็น
技术的创新，使这个阿纳轻轨这个车辆轨道能够适应
ทำให้รถไฟและรางสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพอากาศของอัสตานา
阿斯塔的极寒天气，为我们呢“ 一带一路” 呢，呃，向这个中亚其他的国家啊，在轨城市轨道交通方面拓展，
ซึ่งจะเป็นต้นแบบให้กับการขยายโครงการระบบรางในประเทศอื่นๆของเอเชียกลาง
呃，打下了一个非常好的一个
ภายใต้ข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทาง
基础和一个榜样。
การทดสอบเดินรถขบวนแรกมีกำหนดในเดือนกันยายนนี้ และคาดว่าจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบได้ในช่วงต้นปีหน้า นายกเทศมนตรีกรุงอัสตานากล่าวว่า
Преимуществ много. Город новый, молодой,
อัสตานาเป็นเมืองใหม่
активно развивается.
เมืองคนหนุ่มสาว และกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว
Население города очень быстро растет, поэтому появление
การมีระบบขนส่งรูปแบบใหม่จึงเป็นโอกาสที่ดีของประชาชนขณะที่
нового вида транспорта является большой возможностью.
Пути на сегодняшний день первой очереди составляет двадцать два километра.
ประธานคณะกรรมการ บริหารของ City Transportation System ระบุว่า
Это восемнадцать станций,
เส้นทางสายแรกมีความยาว
будет передвигаться четырнадцать составов одновременно.
ยี่สิบสองกิโลเมตร มี สิบแปด สถานี มีรถไฟให้บริการ สิบสี่ ขบวน แต่ละขบวนสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง หกร้อยห้าสิบ คน โดยมีความถี่การเดินรถทุก สามถึงสี่ นาที